สิมาเฮ็ดนาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเฮาอยากเฮ็ดพืชผักสวนครัวนำ คือตัวเดียวมันจบอะ
ครับผมก็สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับเที่ยวต่ำเกษตรพอดีนะครับมื้อนี้เขาได้มาทำการส่งรถพรวนดินโกลเด้นฮอร์นนะครับตัวนี้นะครับก็คือรุ่นQ5ก็คือตอนนี้เขาอยู่บ้านเซียงแหวเนาะพ่อตำบลเซียงแหวอำเภอกุมภาวะปีจังหวัดอุดรธานีจริงๆแล้วก็คือพ่อสิเอารถมาเฮ็ดถึงหน้าเฮ็ดถึงสวนเอาครบละไปปกติที่กี่เฮ็ดจังได
ปลูกผักขุดเอาแล้ว
ขุดแล้ว
ขุดใส่จอบบ่
ใส่จอบผู้เดียวเลย
อ๋อเฮ็ดนำกันเอาแต่พ่อคือบ่เฮ็ดซอย
แล้วเฮ็ดบ่เป็น
โอ้ <laughs> เมื่อยบ่ใส่จอบ
เมื่อยแล้วเนาะ
ตัวสิแล้วแม่นบ่
โอ้ยเพื่อสิได้แต่ละแปลง
บัดนี้รถบัดนี้ผู้ใดสิเป็นผู้ใช้
ใส่ทั้งสองคน
ใส่ถึงสองคนเดี๋ยวผมก็สิเฮ็ดให้เบิ่ง เฮ็ดแปลงผักมันเฮ็ดได้สองวิธีเผาเดียวก็เฮ็ดได้สองเผาแบบนี้ก็เฮ็ดได้เผาเดียวนี่มันสิสามารถไถได้เนาะแล้วก็จุดพรวนดินเผาเดียวแล้วก็สิมีใบแหวกเพื่อจะเฮ็ดร่องพ่อนี่สิเลือกใส่แบบใดก็ได้สองเผาพรวนดินแล้วก็สาดดินยกร่องเฮ็ดแปลงนะครับนี่คือลักษณะของสองเผา ครับผมกับพื้นที่ที่เขาสิกำลังสิร่องไถนะครับจะเป็นมีหญ้ามีวัชพืชอยู่ค่อนข้างที่บ่หน่อยพอดีพอดีนะครับ นี่ครับเห็นมาเนี่ยมาจะเป็นหินลูกรังเลยครับเขาจะเปลี่ยนสภาพพื้นดินพื้นนี้นะครับให้มันเป็นแปลงผักให้กับลูกค้าเบิ้งว่ามันใช้งานได้จริงอีหลีบ่ไถพรวนเฮ็ดแปลงให้เบิ้งจังไปชมกันครับ ครับขั้นตอนที่หนึ่งก็คือไถนะครับดินแห้หรือดินมีหินลูกรังนะครับแล้วก็ดินเหนียวพร้อมครับคือตอนนี้ลูกค้ากำลังไถนะครับ ตอนนี้ก็คือเป็นแม่บ้านนะครับกำลังหัดใส่รถกับเบื้องจากลักษณะเราแม่บ้านนี่สีใส่คล่องก็พ่อบ้านนี่เด้ <laughs> ครับ ไหนนะกำลังหัดกันครับกำลังฝึก ว้าว เก่งไป พ่อไป เมียแล้วเจ๊เมียแล้วเมียแล้วพ่อ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้เป็นแล้ว
ใกล้แล้วใกล้เป็นลมแล้วว่า อันนี้เป็นขั้นตอนที่สองนะครับของการใส่เผาเดียวก็คือพรวนดินเผาเดียวนะครับนี่เป็นดินเหนียวเดี๋ยวไปเบิ่งชมกัน กดมันไปจักหน่อยมันยังบ่แล่นเร็ว ครับ โอ้แดดกะฮ้อน อันนี้นะครับเป็นขั้นตอนการพรวนดินสองเพลานะครับคือเฮาสอนเบสิกการใช้งานเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวที่เบิ้งคุณพ่อใส่ว่าคุณพ่อสิพัฒนาเร็วบ่ปึ๊บเราใส่เกียร์ว่างแล้ว เรากำเรายกแสดงว่าถือว่าโอเคเราเริ่มที่เข้าใจแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายนะครับจะเป็นขั้นตอนสาดดินยกแปลงนะครับ มันก็ถือว่างามอยู่นี่เนาะเป็นจังไดครับหลังจากได้ใช้งานรถพรวนดินรุ่นQ5ไปแล้ว
โอเคอยู่ถ้าใส่จอบขุดก็ประมาณมื้อหนึ่งจั่งสิได้3แปลงนี่คือใด
เอาจริงๆแล้วมือใหม่เฮาบ่เคยใส่เครื่องจักรกลมาก่อนพอมื้อนี้เฮาลองใส่หรือมีเป็นของเจ้าของแล้วเฮาค่อยๆเฮ็ดไปบ่น่าโดนก็น่าจะเรียนรู้เกี่ยวกับการใช้รถได้คันใช้เป็นแล้วมันบ่ยากเด้มันก็สิรู้สึกว่าเฮาเข้าใจระบบมันเฮ็ดได้อยู่เนาะเข้าใจบ่เข้าใจอยู่เนาะมันไถได้อีหลีล่ะไอ้ฮู้จักรถพรวนดินของเฮามาได้จังไดวิธีใด
ใจ ตอนแรกก็สิมาเฮ็ดนาตั้งแต่อยู่กรุงเทพแล้ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราอยากเฮ็ด พืชผักสวนครัวนำคือตัวเดียวมันจบอะ ค้นหาใน YouTube
เบื้องหลายเจ้าบ่
หลายเจ้าอยู่ <chuckles>
เบิ่ง นำเนาะเบิ่งนำบ่มักบ่มีตัวไถอะ
อ๋อมันมีไถก็เลยไปพ้อตัวโกลเด้นฮอร์นQ5
แม่น
ก็เลยมักตัวนี้
มักตัวนี้
เห็นประโยชน์หลายๆอย่างมันบอกอยู่ใน YouTube เห็นอยู่
เห็นหลายอย่าง
เห็นหลายอย่าง
เบิ่งแต่สมัย Q4 เนาะ
แม่น
โอ้แสดงว่าติดตามมาโดย
มาตั้งแต่อยู่กรุงเทพแล้ว
อยู่กรุงเทพ <chuckles>
ความหมายคือตั้งใจสิมาอยู่บ้านแล้ว
แม่น
ก็เลยหาเบิ่งว่ามีแนวใดที่ทุนแห้งเขาได้บ่ก็เลยถือใจตัวนี้อ๋อ ใช้เวลา 2 ปีครับผมในการตัดสินใจซื้อ บริการหลังการขายมีให้นะครับ ยินดีออกมาบริการให้กับลูกค้าฮอดที่ครับ แต่ว่าต้องบำรุงรักษามัน ใส่แล้วล้าง เบิ่งน้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ น้ำมันกรองอากาศ คันเฮาดูแลมันไปตลอด บ่ปล่อยปละละเลยมันก็อยู่นำเฮาโดน รับประกัน 1 ปี อะไหล่สึกหรอตามการใช้งานเฮาก็ได้ซื้อใส่ อะไหล่อยู่บริษัทเฮามี โทรสั่งได้ แต่ว่าคันเป็นพวกเครื่องยนต์ พวกชุดเกียร์นี่ก็สิมีทีมช่างออกมาเบิ่งให้ ศึกษาในช่อง YouTube เกษตรพอดีได้ ตามที่พ่อเบิ่งนั่นล่ะ ก็ซอยประชาสัมพันธ์ให้นำแน่ว่าซื้อมาจากร้อยเอ็ด บริษัทเกษตรพอดีนี่ล่ะ อ๋อ ก็จั่งซั้นก็พวกผมก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับคุณพ่อคุณแม่ ครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม